เนี่ยโอ้โหความรู้สึกยังไงบ้างครับฮิการุ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหม โอ้โหสบายดี สบายมากครับคนนี้นะฮะโทษนะครับอย่างนี้แหละครับน้ำหนักลดลงนะครับ ผมมารู้จักกันเยอะใช่ไหมเกี่ยวกับนักตกปลาใช่ไหม เรียกกับเพื่อนนะ หรือว่าอาจารย์ก็ได้ครับ อาจารย์ชื่อว่าอาจารย์พลายครับ นึกออกแล้วใช่ไหมวันนี้คืออะไรขึ้นน่ะมามา ยังไม่ได้บอกฮิการุนะว่าข้างในเนี่ยนะมีอะไรอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว สามฮิการุสามสองหนึ่งหยุดหยุดเนี่ยสาม
うん、三、三、
เมื่อกี้เมื่อกี้อีกรอบเลยสามสองหนึ่งให้どうぞ
三、三、
หนึ่งอีกแล้ว
unagi。はい。
ヒカル
<laughs>
触ってみる？
うん。
จับดูไหมโอเคこれ何？ちょっと待って、これでっけえ。
unagi。え、unagi。
unagi ภาษาไทยว่า ปลาไหล ปลาไหล
これ、これに触っていい？
ปลาไหลいいよ
มีกระซิบด้วย
いいよ。
ปลาไหลคือรูปปลาไหล
すごいよこれ。よよよよ、ヒカルちょっとちょっと待って。ほい、ポークは。ちょちょ。จับย่างไงวิธีการจับก็คือคุณผู้ชมอย่างเงี้ย
こういう。
อย่างเงี้ยจับนะเดี๋ยวลองดูนะโอ้ย ฮิคารุこれไม่ใช่ปลาไหลนะこれこれナマズปลาดุก ปลาดุก
これはこれ、魚？
魚
なんでこれ？これヘビみたい。
よいしょ。จับไม่ได้จริงๆไงดี ขออันนี้นะ
取れた？
はい、ヒカル触っていいよ。
ทำไมวะ
えー、
名前は？
unagi。
はい。
早い。
はい、ปลาไหลです。ปลาไหลです
これは？
คุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเพื่อนน่ะ ตกปลาไหลมาแล้วก็เอามาให้บ้านผมเพราะว่า สงสารฮิโร่ว่าตกไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ครับบังเอิญนะครับเขามาให้นะครับก็เลยวันนี้นะครับลองดูว่าปลาไหลญี่ปุ่นนะ ธรรมชาตินะ ธรรมชาตินะฮะเดี๋ยวทำเป็นข้าวหน้าปลาไหลแล้วกันโห เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วฮันน่าเสียวปล่อยนะ ชา แล้วก็ อีกเจอหนึ่งเขาอะเวลาตกปลาไหลเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสที่จะได้ตัวนี้แหละ ปลาดุกนะครับ โอเคถ้าอย่างนั้น คุณผู้ชมขอบอกหน่อยนะ การแรกนะ <laughs> การแรกนะเดี๋ยวผมจะจัดการปลาไหลแล้วกันนะพอมีความรู้ครับ แต่ว่าผมไม่เคยตกเอง <laughs> นะ โอ้ยโอเค
โอ้โห
เฮ้ยใช้ได้นะ
ใช้ได้เหมือนกันนะ ครั้ง
เปิดร้านดีไหมอ่ะ
ครั้งแรกพี่ครั้งแรกใจเย็น
ฮิโร่ปลาไหล
ใจเย็น ใจเย็น
ฮิโร่ตกให้คนสินะ ตกปลาไหลให้คนสินะผมรู้สึกว่าคุณผู้ชมดูรายการนี้ดูชวนดูอยู่ว่าฮิโร่ตกเองสินะ ฮิโร่ตกเองสิ อะไรประมาณนี้นะ
ได้
ได้ครับเขียนเขียนคอมเมนต์แล้วกันครับครับ
สัญญาครับ
ครับผมก็ยอมรับครับยังไม่ได้ตกเองอะนะสัญญาว่า ตกปลาไหลให้ได้นะ ผมอะอยากกิน <laughs> แล้วปลาไหลไม่ใช่ปลาไหลปกติปลาไหลที่แบบแถวเนี้ยนะ น้ำมาจากภูเขาไฟฟูจิไง น้ำใสอะ
ปลาไหลกินน้ำแร่
กินน้ำแร่ ไม่เข่าเลยนะคืออันเนี้ย เนี่ยไม่เข่าเลยอะ
กินน้ำแร่เหมือนเราเลย
เราเลยสดใสเหมือนเราเลย โอเคเสียบไม้นะ ระหว่างเนื้อกับผิวหนังอะนะ เสร็จแล้วครับแต่ก็ใช้ได้มั้งสำหรับการแรกเนาะ นะ
สวยอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมต้องตกสักยี่สิบตัวนะถึงจะเก่งแล้วแหละ <laughs> ท่านี้การแรกนะขออนุญาตครับก็ใช้ได้ครับนะ สไลซ์แล้วล่ะครับวันนี้นะครับเราจะทำ คาบายากินะครับ unagi คาบายากิน่าจะคุณผู้ชมที่เคยเห็นมั้งนะรายการเราย่างด้วยทาทาซอสย่างทาซอสย่างทาซอสอะไรเนี่ยหลายรอบอะแล้วก็แบบเป็นสีน้ำตาลแล้วแล้วก็วางไว้ที่ข้าวข้าวหน้าปลาไหลครับ unadon หรือว่าอุนาจิวนะครับ
อืม
สำหรับคาบายากิ ครับอันนี้ไม่ใช่โฆษณานะใครสนใจก็เข้ามาได้นะ
มีหลายยี่ห้อ
unagi โนตาเระซอสปลาไหลเอาไปถึงใช่ปะ ก็ ย่างนะนะ
โดโซ
จัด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  โอ้โหสวยมาก โอ้โห โอ้โห เลย คือเวลาย่างนะสำคัญมากใจเย็นครับ ต้นใจไฟ อ่อนๆเบาๆนะครับ เออ คุณผู้ชม ผมรู้แล้วล่ะทำไมปลาไหลแพงนะ จัดการไม่ง่ายนะครับ ผมยังไม่ได้ตกนะ ถ้าตกนะแล้วก็ จัดการย่าน โห ใช้พลังเยอะเหมือนกันนะ ไม่เชื่อ
โอ้ใช้ได้สวยแล้ว
ใช่
ขนาดได้มายัง สนุกขนาดนี้ถ้าตกได้เองจะขนาดไหนเนี่ย
ใช่อะนะคุณผู้ชมเนาะ แต่อันนี้คือ ได้แล้วเข้าใจว่าแถวนี้ก็มี
รู้แล้วว่ามี
<laughs> อยู่รู้แล้วแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็เขาก็ไม่บอกกันนะว่า ได้ที่ไหน เพราะว่าแบบปลาที่มีคุณค่ามากไงเออ ปลาไหลคนญี่ปุ่นแท้ๆนะ
ไม่ได้เลี้ยงนะไม่ได้เลี้ยง
แล้วธรรมชาตินะ ไม่ได้เรียนด้วยนะธรรมชาตินะ ราคาดีมากเลยนะแพงมากเลยนะ เป็นยังไงโอ้โห เย้ หอมนะหอมขึ้นนะ หอมขึ้นได้กินก็มาแล้ว
同じは
unagi วะいい匂いでしょ
同じは
ที่เขาถามว่าปลาไหลอยู่ไหน
同じ。
ปลาไหลได้หรือยังประมาณนี้ ありがとうこれเอาผัดให้ใช่ไหม รอไม่ไหวใช่ไหมกันเลย 見てこれ unagi เอ๊ะทำไมเข้าอย่างเดียวอ่ะ ไม่ต้องคิดเลยครับคุณผู้ชมนะใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคครับดูได้แล้วนะ โอเคนะโอเคสิ่งสำคัญนะ ซอสนี้แหละ ราดเข้าเลย นะ เนี่ยประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ ผัดไล่คนจัง มุนมุน เดิน มุนโอเค แล้วก็ราดซอสอีกรอบหนึ่ง ได้แล้วครับ <laughs> ข้าวหน้าปลาไหล ธรรมชาติบริเวณภูเขาไฟฟูจิ Made in Japan โอเคถ้าอย่างนั้น ให้ฮิคารุก่อนไหมนะอุตส่าห์เขารอรอนานแล้วอะ ฮิคารุฮิคารุできたよ。ヒカル来て。unagi unagi できたぞ。はい。unagi できたよ。見て。
でした。
いただきます。いただきます。いただきまして。
いただきます。
はい。いただき、もう一回。さん、に、いち。はい。
いただきます。
はい。よいしょ。ちょっと待ってね。
これ何？
unagi ですよ。言いますよ。
どこに釣った？
え？
種。
近く。はい。
これは
ど
食べたい。
う？どう？unagi ダメ？美味しい？
これ同じ。
うん。
これ、あと食べる。
ファクトン。オッケー。
これ。
オッケー。焼きファクトン。はいよ、どうぞ。うひー、うひー。いただきますよ。いただきます。โอ้ยอร่อยมาก ฮิคารุ unagi มากๆเลยนะ อืม อร่อย อร่อยให้คุณกินกับข้าวนะ อืม เดี๋ยวว่าสิฮิคารุ เขาชอบฝากต่อมากกว่า はい、ก็เลยว่าอะไรให้どうぞどうぞ美味しいですか？うん。 <laughs> でฟักทองเอง
เราก็กินฟักทอง
เข้าใจละเขาจะไปซอสนะเข้มข้นไปสำหรับเด็กนะ แต่ฮิคารุบอกหลายรอบแล้วนะว่าพ่ออยากกินปลาไหลどうですかฮิคารุโอเคอืม ผมกินนะ อู้ยいただきます。กลิ่นไหม้ไหม้กำลังดี อืม ไป อร่อยมากครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยโอ้โห ความรู้สึกยังไงบ้างครับฮิคารุ อร่อยอร่อยอร่อยไม่รู้จะพูดยังไง ไอ้ ไอ้ご飯はいอืม
unagi の味ね。
อีกก็บอกว่า รสชาติ ปลาไหล
これunagi の味ね。
ก็จริงๆแล้วนะช่วงนี้นะครับเดือนเจ็ด
あら。
วันที่สำหรับปีนี้นะวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดนะครับก็คือ คนญี่ปุ่นจะกินปลาไหลอะเราเรียกว่าวันปลาไหลหรือว่าภาษาญี่ปุ่นตอนๆก็คือ
ไปสวัสดี
เอ
สวัสดี่
อวันโดโยโนะอุชินะครับอันนี้ก็เหมือนกับกำลังเปลี่ยนฤดูนะเข้าหน้าร้อนเนี่ยเราก็ต้องบำรุงใช่ไหมก็เลยเราจะกินคนญี่ปุ่นจะกินปลาไหลอะวันนั้นนะ
爸爸爸爸สวัสดีครับยาเยอะ
กำลังเข้าหน้าร้อนอะ
สวัสดีครับยาเยอะ
ฮะ สวัสดีครับโดโซโดโซฮิคารุแย่งสิ่งนะ
สวัสดีครับ
เนี่ยได้ปลาไหลแล้วดูสิ <laughs> คุณผู้ชมดูสิ อย่าคุณผู้ชมนะผมรู้สึกว่า อร่อยมากแหละ พูดตรงๆอร่อยมากแหละแต่ว่า
อร่อย ไหม
นะนะฮิคารุ
บาย
ไก่บ้านอะ <laughs> คือ
บายบาย
แต่ความรู้สึกนะ มีความรู้สึก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ตาคุณสนนักตกปลา ได้ปลาจากคนอื่นแล้วก็ย่างปลาอร่อย <laughs> ก็เลยความรู้สึกว่าอืมผมต้นตกเองให้ใช่ไหมคราวหน้านะ เอาให้ได้นะ ตกปลาไหลให้ได้นะ นะ ติดตามต่อไปนะครับคุณผู้ชม วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ภาษาฮิการุวะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า <laughs> บาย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 
บ๊ายบาย
バイバイ、チャプチー。
บายบายชาปาจีภาษาฮิการุ
バイバイ、これはバイバイジー。
ภาษาฮิการุ
บายบายมาตาเนสามสองหนึ่ง
バイバイ、またねー。